สามก๊กฉบับวณิพกตอนที่สิบห้า จิวยี่ผู้ถ่มน้ำลายรดฟ้าตอนที่หนึ่ง มาเชิญตีวงเข้ามาอย่างเคย แล้วด้วยเชิงชั้นการเล่า ถึงจะเล่าบ้างหยุดบ้างประการใดแต่ในด้านของความสนุก ก็ไม่เคยทำให้ผู้ใดผิดหวังนั้น วณิพกผู้หนึ่ง ก็จะดำเนินการเล่าเรื่องสามก๊กครั้งใหม่ของเขาต่อไป เทียนกี้แส่ยี่ ฟ้าให้ยี่มาเกิดแล้ว พ่อพิษแส่เหลียง ท่าไหนให้เหลียงเกิดมาด้วยเล่า นี่คือเสียงครวญคร่ำซ้ำๆซากๆซึ่งบางคราวก็กึกก้องขึ้นมา ด้วยความแค้นเคืองสวรรค์ บางคราวก็โหยละห้อย โดยที่น้อยเนื้อต่ำใจในตัวของตัวเอง จากบุคคลที่ถึงอย่างไรเราก็จะต้องนับว่าเขาเป็นบุรุษรัตนชาติอาชาในผู้หนึ่ง เพราะด้วยวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เขามีอาชญาสิทธิ์เหนือกองเรือสงคราม เจ็ดพัน ลำ และพอ สามสิบสี่ ปีก็ได้รับตำแหน่งจอมพลฝ่ายนาวี ของแคว้นซึ่งมีอำนาจในการครองทะเลยิ่งใหญ่เป็นหนึ่งในบรรดาแคว้นทั้งสามเว่สฉู่และหวูแห่งมหาอาณาจักรจีนครั้งนั้น เขาแค้น จนกระทั่งต้องคร่ำครวญด้วยหางเสียงอันบอกชัดถึงความเจ็บปวดรวดร้าวภายในสาหัสเพราะเรื่องราวอันใดนั้นข้อนี้จะหยุดไว้ก่อน เราจะปล่อยให้ท่านจอมพลเรือนอนครวญครางข้างแค้นของท่าน อยู่ตามลำพังผู้เดียวก่อน เพื่อที่เราจะได้ย้อนไปดูเจ้าหนุ่มผู้หนึ่งซึ่งภาพชีวิตของเขา ปรากฏขึ้นในสามก๊กณวัยรุ่นกระทง ครั้งสมัยต้นเหตุการณ์แห่งความวิบัติของราชวงศ์ฮั่น คือเมื่อจักรพรรดิเลนเต้สวรรคตแล้วสละราชสมบัติให้แก่ราชบุตรองค์ใหญ่ อันเป็นยุพราชตามราชประเพณี แต่ตั๋งโต๊ะอัครอำมาตย์ คุมอำนาจบริหารราชการแผ่นดินไว้ได้ในกำมือ แล้วก็ถอดราชบุตรองค์ใหญ่ ตั้งราชบุตรองค์รองขึ้นเป็นจักรพรรดิแทนเฉลิมนามว่าพระเจ้าเฮียนเต้ และบังคับแผ่นดินเอาตามอำเภอใจนั้น ขุนนางในเมืองหลวงและบรรดาฟิวดัลลอร์ดที่ทรงอำนาจอยู่ตามเขตแคว้นแขวงนอก ก็พากันซ่องสุมรวบรวมกำลังลุกฮือขึ้นด้วยความกตัญญูต่อพระมหากษัตริย์ รุมรบเอาตั๋งโต๊ะ ครั้งนั้นนายพลซุนโปโลเกียน ชายชาตรีเชื้อสายขุนนางฝ่ายการราชทัณฑ์ชาวเมืองจีตอง ก็เป็นผู้หนึ่งในจำนวนผู้ทรงอำนาจ ที่เข้าร่วมใจกับฟิวดัลลอร์ดก๊กอื่นๆ ประกาศตนเป็นปรปักษ์รุมหักโค่นตั๋งโต๊ะด้วย ก็แหละการประกาศตัวเป็นศัตรูกับตั๋งโต๊ะนั้น แม้ตั๋งโต๊ะจะเป็นตัววายร้ายกาลีเพียงใด แต่คนผู้นี้ ก็เป็นฝ่ายที่กำลังถือโอกาสคลุมร่างอยู่ภายใต้ความถูกต้องของระบบบริหารราชการแผ่นดินของจีนในสมัยนั้น ตั๋งโต๊ะกบฏร้าย ใช้อำนาจอยู่บนสิทธิ์ที่จะชี้ขาดคนทั้งหลายทั้งที่เขาเป็นฝ่ายถูกต้องว่าเป็นกบฏ เพราะมันเป็นฝ่ายบริหารแผ่นดินโดยอาศัยบรมนามาภิไธยของกษัตริย์เป็นเครื่องกำบังดังกล่าวแล้ว ดังนั้นก่อนจะทำการให้เปิดเผยออกไปว่าจะขอห้ามหันกับตั๋งโต๊ะให้รู้ดีรู้ชั่วนั้น นายพลซุนจึงต้องหาความปลอดภัยให้ตัวเองซะก่อน โดยยักย้ายถ่ายเทครอบครัวเสียจากตำบลเดิม ไปอยู่ยังซีเสงอันเป็นเมืองน้อยที่เงียบเหงาไม่เอิกกระเริก แล้วตัวนายพลเองก็กลับเข้าไปประจำการร่วมมือกับผู้ทรงอำนาจอื่นๆเพื่อขับเคี่ยวกับตั๋งโต๊ะสืบไป และณซีเสงซึ่งเสมือนดงลึก ที่พญาหมีซ่อนลูกเมียของตนไว้อย่างปลอดภัยนี้เอง ซุนโปฟูเซ็กลูกชายหัวปีของซุนเกียนก็ค่อยเจริญวัยใหญ่กล้าขึ้นทุกวัน ซุนเซ็กได้รับการถ่ายทอดมาเป็นอย่างมากที่สุด ที่เลือดอันเกรียงไกรของซุนเกียนพญาหมีจะพึงทอดถ่ายได้ ซุนน้อยจึงเป็นลูกหมีที่ห้าวหาญ เป็นหนามแหลมที่ไม่พักจะต้องให้ใครเสี้ยม และมีความเป็นหัวหน้าที่จะเป็นคนบังคับบัญชาผู้คนติดสันดานมาโดยกำเนิดทีเดียว ทายาทของนายพลซุนเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ในการคบหาพาใจกับเพื่อนฝูงนั้น ก็เป็นวิสัยที่คนรูปนี้ จะเลือกเสพแต่สิ่งที่มีศักดิ์เสมอกัน จึงในกระบวนเด็กหนุ่มๆรุ่นราวคราวเดียวกันในเมืองซีเสงนั้น ซุนเซ็ก ก็สบตาสบใจ แต่เจ้าหนุ่มเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงผู้หนึ่งยิ่งกว่าคนทั้งปวง ลูกหมีรู้สึกว่า เจ้าเกลอผู้นี้ ช่างมีแต่ละอย่างล้วนสิ่งที่ต้องตรงกับตัวมี เพราะตลอดจนความห้าวหาญเร่าร้อนไม่กลัวเกรงมนุษย์ที่เจ้าหนุ่มผู้นี้มีเหมือนตัวนั้น ก็ทำให้ชาวซีเสงนิยมเรียกหนุ่มน้อยเพิ่งรุ่นกำดัดผู้นั้นซึ่งมีใบหน้าขาวงาม และรูปร่างสวยสะโอดสะองด้วยฉายาว่าเสือสำอางติดปากซะยิ่งกว่าจิวกงจินยี่อันเป็นนามจริง ด้วยความผูกพันในน้ำเนื้อแห่งอัธยาศัยของกันและกันเป็นยิ่งยวดนี้ ซุนเซ็กทายาทซุนเกียนผู้กระเดื่องเกียรติ ก็ชักชวนเจ้าเสือสำอางให้เข้ามากระทำสัตย์สาบานเป็นพี่น้องกับตน ซุนน้อยยิ่งวัยกว่าสองเดือน เจ้าเสือสำอางจึงเรียกลูกหมีเป็นพี่ ยิ่งกว่านั้น เจ้าเด็กหนุ่มคู่นี้ ยังก่อพันธะให้ตัวเองเป็นที่สนิทของกันและกันเข้าเป็นสองเปลาะอีก คือทั้งคู่ไปติดพันสาวงามคู่หนึ่งซึ่งเป็นพี่น้องกัน ซุนเซ็กได้นางเกียวใต้เกี้ยวคนพี่ จิวยี่ได้นางเกียวเสียวเกี้ยวคนน้อง เป็นเขยน้อยเขยใหญ่แก่กันอีกเล่า ดังนั้นเจ้าหนุ่มคู่นี้ โปฟูกับกงจิน จึงเป็นเพื่อนที่ยิ่งกว่าเพื่อน และเป็นญาติที่ยิ่งกว่าญาติของกันและกัน ครั้นคนคู่นี้บรรลุความเป็นหนุ่มฉกรรจ์เต็มที่ สามารถที่จะเยื้องกรายร่ายรำอาวุธ ทิ่มแทงข้าศึกได้ตามอัธยาศัยชายชาติทหารแล้ว ซุนใหญ่ผู้พ่อกำลังทำงานตัวเป็นเกลียวอยู่กับสนามรบ หน้าที่ จึงเรียกร้องซุนน้อยผู้บุตร ให้ไปช่วยการกู้แผ่นดินของบิดา นั่นจึงเป็นการจากกันระหว่างลูกหมีห้าวกับเสือสำอางเป็นครั้งแรก ครั้นต่อมาในพลซุนตายกลางนรงค์ ซุนน้อยระเหเร่ร่อนตกไปพักพิงอยู่กับอ้วนสุด แต่ด้วยความมานะ ที่จะข้ามฟากไปตั้งตัวเป็นพญาหมีณดินแดนแคว้นหวูเจริญรอยตามพ่อทั้งที ลูกหมีอายุน้อยเท่านี้ ก็ยังขนขวาย วางอุบายหาช่องปลีกตัวออกจากอ้วนสุดได้ มิหนำยังขอยืมทหารของอ้วนสุดผู้โง่เง่าได้อีก สามพัน ด้วยและในขณะที่กำลังสด อยู่ด้วยอาการอิสระเพราะเพิ่งหลุดมาเป็นไทยแก่ตัว ในระหว่างทางที่เดินนี้เองซุนเซ็กโปฟู และจิวยี่กงจิน เจ้าหนุ่มคู่ซึ่งมีอัธยาศัยใจคอเป็นเยี่ยงเดียวกัน ก็ได้ประสบพบกันอีกครั้งหนึ่งเป็นการพบที่ได้ประสานมือร่วมงานกันจนอีกฝ่ายหนึ่งตายจากกันไป ซุนเซ็กมีทหารอ้วนสุดที่ยืมมาอยู่ใต้บังคับบัญชา สามพัน คน ส่วนจิวยี่ทั้งที่ไม่ได้ฝากกายน้อมเกล้าอยู่กับ feudal lord คนใด แต่ด้วยอำนาจประจำกาย และความแกร่งกล้าอันเป็นบุคลิกลักษณะสำหรับหัวหน้าคนของเขา ก็โน้มน้าวจิตใจคนหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกัน ให้เข้ามาสวามิภักดิ์เป็นลูกน้องด้วยสามร้อยคน ซุนเซ็กชวนปิยะสหายไปช่วยตนคิดการใหญ่ ซึ่งเจ้าเสือสำอางก็รับปาก ลูกหมีก็เปล่งวาจาด้วยความปราโมทย์ว่า แม้ท่านสมัครด้วยเราดังนั้น การที่เราคิดไว้นั้นก็จะสำเร็จโดยง่าย บุคลิกลักษณะของจิวยี่เพิ่มกำลังใจอันสูงส่งให้แก่ซุนเซ็ก ฉะนั้น ชายชาติชาตรีทั้งสอง กำลังหนุ่มฉกรรจ์ห้าวหาญไม่กลัวเกรงมนุษย์ด้วยกันทั้งคู่ ก็ได้กระสันผูกพันชีวิตเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดำเนินความมุ่งหมายที่ใหญ่หลวง ในอันที่จะเชี่ยวชิงชัยตีกว้านบ้านเมืองเข้ามาครอบครองภายใต้อำนาจของตนเอง จิวยี่เสือสำอางแห่งเมืองซีเสง จงรักภักดีต่อซุนเซ็กอย่างที่เรียกว่า มอบให้ทั้งกายถวายทั้งชีวิต เขามีความกำแหงและสง่าสามารถมิได้เป็นที่สองรองซุนเซ็ก หรือจะว่าไปแล้ว ก็ยังมีความสุขุมรอบคอบเหนือกว่าซุนเซ็กเสียอีก คุณสมบัติประจำตัวของเขานั้น กล่าวได้ว่าสวรรค์ได้ประทานพรมาให้แล้วสำหรับจะตั้งตัวเป็นใหญ่ ในสมัยที่แผ่นดินกำลังเร่าร้อนจลาจลวุ่นวายซึ่งผู้มีความสามารถทั้งหลายกำลังขนขวายจะตั้งตัวอยู่ในยุคนั้น ถ้าเขาปรารถนา เขาก็น่าจะทำได้ลุล่วง แต่ด้วยความจงรักภักดีต่อบุคคลที่ตนได้สาบานลั่นปาก รักและเรียกเขาว่าพี่เสียแล้ว จิวยี่ก็พอใจที่จะเป็นเพียงอาวุธที่ดีที่สุดของซุนเซ็กเท่านั้นเอง และความจงรักภักดีอันมอบให้ด้วยบริสุทธิ์ใจนี้ ได้เลยกลายเป็นมรดกที่จิวยี่ได้มอบให้แก่พวกแซ่ซุนในชั้นหลังๆด้วย และก็ด้วยความภักดีอันสุดซึ้งนี่อีกนั่นแหละ ที่ทำให้จิวยี่ต้องกลายเป็นผู้ถ่มน้ำลายรดฟ้า เป็นผู้ที่ต้องคอยคิดฆ่าคนอื่น เพื่อความปลอดภัยของแซ่ซุน จนผลสะท้อนของมันกลับกลายมาเป็นเรื่องฆ่าตัวเอง ก้าวแรกของการคบกันอย่างผู้ใหญ่อันมุ่งหมายจะก่อร่างสร้างประโยชน์ ไม่ได้มุ่งแต่ความเฮฮาห้าวหาญประสาหนุ่มนี้ เราก็ได้เห็นน้ำใจอันปรารถนาดีที่จิวยี่มีต่อซุนเซ็กทันที ในฐานะของคนหนุ่มที่ท่องเที่ยวไปอย่างกว้างขวาง จิวยี่ก็ได้ประสบวิสาสะกับผู้เรืองปัญญาสองคน คือเตียวเจียวกับเตียวเหียน จิวยี่แนะให้ซุนเซ็กไปเชิญบัณฑิตทั้งสองนี้มาช่วยคิดการใหญ่ ซึ่งเมื่อซุนเซ็กปฏิบัติตามแล้วก็ปรากฏว่า ทั้งเตียวเจียวและเตียวเหียน ก็ได้เป็นประโยชน์แก่ซุนเซ็กและแคว้นหวูในเวลาต่อๆมาไม่น้อย พฤติกรรมของจิวยี่ตอนนี้งดงามเช่นเดียวกับที่ขงเบ้งชักจูงบังทองมาสู่เล่าปี่ คือไม่ได้คิดอย่างโน้นอย่างนี้เอากับเขาอะไรทั้งหมด มีแต่ความมั่นหมายจะให้บุคคลอันเป็นที่รักและนับถือของตัว ประสบแต่ประโยชน์ประการเดียว วานิพกผู้เล่าเรื่อง จำเป็นจะต้องขออภัยท่านผู้อ่านสามก๊กทั้งหลาย ผีว่าท่านจะได้อ่านหนังสือนั้นผ่านโดยผิวเผิน และแลเห็นว่า จิวยี่ไม่ค่อยได้ทำอะไรหนักหนาในระยะที่ซุนเซ็กตั้งเนื้อตั้งตัว เป็นความจริงที่ตัวหนังสือของสามก๊กกล่าวถึงจิวยี่ ในตอนซุนเซ็กทำศึกตัวเป็นเกลียวนี้ไว้แต่เพียงเล็กน้อย แต่วณิพกผู้นี้ ขออาสาพาท่านทั้งหลาย ไปสู่เบื้องหลังของตัวหนังสือ ซึ่งด้วยทัศนะของวณิพกผู้หนึ่ง ท่านอาจจะพบความจริง นอกเหนือไปกว่าที่ปรากฏเป็นตัวอักษรในหนังสือสามก๊กฉบับจริง เสือสำอางแสดงฝีมือและสติปัญญาของเขา ในระยะแรกที่เข้ามาประสานมือกับซุนเซ็กเพียงนิดหน่อย แต่ถึงกระนั้น ก็ส่อรัศมีอันฉายฉาน ของนักยุทธวิธีตัวยงอยู่ไม่น้อยเลย ในการผเดิมศึกครั้งแรก เมื่อซุนเซ็กนำกำลังส่วนใหญ่ เข้าโจมตีข้าศึกโดยหักโหมด้วยความเลือดร้อนนั้น เสือสำอางแห่งซีเสงซึ่งสุขุมกว่า ก็พากำลังส่วนน้อยเล็ดลอดออกไป แล้วอ้อมเข้าตีข้าศึกกระทบหลังขึ้นมา กลยุทธ์ของจิวยี่เผด็จศึกครั้งนี้ ทำให้เล่าอิ่วข้าศึกของคนสำคัญแตกเพริดไป และก่อให้เกิดความพ่ายแพ้ในที่สุด แล้วซุนเซ็ก ก็พาผู้คนข้ามฝั่งไปสู่กังตัง แดนเดิมของซุนเกียนผู้พ่อในครั้งนี้เอง ชื่อของซุนเกียนทรงอภินิหารเสมอด้วยเจ้าพ่อของฝั่งกังตังอยู่แล้วดังนี้ ซุนเซ็กก็สถาปนาแคว้นหูของตนเป็นรูปร่างขึ้นได้ณบัดนั้นมา โรม มิได้สร้างขึ้นสำเร็จในวันเดียวฉันใด แคว้นหูก็ฉันนั้น ซุนน้อยข้ามฝั่งไปลงหลักปักแน่น ในแดนดินถิ่นฐานของหูได้ก็จริง แต่แคว้นหูนั้น กอบด้วยหัวเมืองเฉพาะ ที่เรียกว่าเมืองเอกถึงห้าเมือง และเมืองโทตรีจัตวาอีกถึงแปดสิบเอ็ดหัวเมืองเล่า จึงว่าจะบรรลุตำแหน่งผู้ครอบครองแคว้นหูอันแท้จริง ซุนเซ็ก ก็ต้องออกศึกรบอย่างทุ่มเทและหนักหน่วงอีกหลายครั้งหลายคราว และราวีเหนือใต้และฝ่ายตะวันตกตะวันออกของแว่นแคว้นขึ้นไปจนจบแดน ตลอดเวลาที่ทายาทของซุนเกียนรบค้างอยู่กับกลางที่นรงนี้ ตัวหนังสือในสามก๊ก ก็ให้ความเคลือบคลุมจนผู้อ่านน่าจะเกิดความเข้าใจผิด เพราะชื่อของจิวยี่ก็มิค่อยจะได้ถูกเอ่ยขึ้นมาให้ปรากฏ หรือเรียกว่าหายไปเสียจากหนังสือสามก๊กเกือบได้ทีเดียว ด้วยเหตุนี้เอง หนังสือสามก๊กก็โน้มน้าวท่านผู้อ่านให้เข้าใจไปในทางที่ว่า จิวยี่ไม่ได้มีส่วนอะไรมากมายเลยในการสถาปนาแคว้นหวู แต่วณิพกผู้เล่าเรื่องนี้เห็นว่า สามส่วนของการตั้งแคว้นหวูนั้น ถ้าจะกล่าวอย่างยุติธรรมที่สุดและเทียบส่วนโดยอย่างน้อยที่สุด ซุนเซ็กก็ได้ไปสอง และอีกส่วนหนึ่งย่อมได้แก่ปิยมิตรของเขา เสือสำอางแห่งเมืองซีเสง อะไรทำให้วณิพกผู้เล่าเรื่องเห็นเช่นนั้น ข้อนั้นเราจะต้องหยุดเรื่องราวของจิวยี่ เมื่อพันเจ็ดร้อยกว่าปีนี้ไว้เสียประเดี๋ยวหนึ่งก่อน เราจะได้พูดกันถึงเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปีมานี้ สงครามโลกครั้งแรก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด แห่งคริสตกาล เมื่อยุโรป หรือกล่าวให้แคบว่าพันธมิตรของฝรั่งเศส ถูกเยอรมันรุกระหว่าง หนึ่งพันเก้า ร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นั้น ในจำนวนกองทัพทั้งแปดของเยอรมนี กองทัพที่แปดภายใต้การบัญชาของนายพลฟอนฮินเดนบรูก ดูดังว่าจะหายเข้ากลีบเมฆไปเสียทีเดียว หูของคนได้สดับตรับฟังแต่ข่าวการรุก ชนิดแผ่นดินกระเทือนลงไปถึงปลาอานนท์ของเจ็ดกองทัพเท่านั้นเอง นายพลฟอนครุกแห่งกองทัพที่หนึ่ง นายพลฟอนบูโลแห่งกองทัพที่สอง นายพลฟอนฮาเซนแห่งกองทัพที่สาม เจ้าชายอันเบรตแห่งเวอร์เต็มแบรกกองทัพที่สี่ สมเด็จเจ้าฟ้ามกุฎราชกุมารแห่งกองทัพที่ห้า เจ้าชายรุปเพชรแห่งบาวาเรียกองทัพที่หก นายพลฟอนแฮริงเกนแห่งกองทัพที่เจ็ด ผู้นำทัพเหล่านี้ ซึ่งพอเคลื่อนจากเยอรมนี แหกดันผ่านป้อมปราการต่างๆของเบลเยียมออกมาแล้ว นายพลแห่งเจ็ดกองทัพก็สำแดงเดชต่างๆกัน ครุกโดยความร่วมมือของกองทัพบูโรตรงเข้าขยี้บรัสเซลราชธานีของเบลเยียม นอกนั้นก็โอบวกเป็นข้อศอกเข้าสู่ปารีสโดยเฉพาะกองทัพที่หกกับที่เจ็ดก็ทำหน้าที่พิเศษ พุ่งดันตรงมาทางทิศตะวันตกพอปลายจุดแห่งการร่วมรุกมาถึงแม่น้ำมานใกล้กรุงปารีสนามของนายพลทั้งเจ็ด ก็กลายเป็นวีรบุรุษแห่งกิตติศัพท์ของประชาชนพลโลกสมัยนั้น ชื่อของเจ็ดนายพลยิ่งกระเดื่องดัง ฮินเดนบรูกแห่งกองทัพที่แปดก็ยิ่งเงียบ จนไม่มีใครออกขานผ่านชื่อเสียเลย ฮินเดนบรูกทำอะไรอยู่ในความเงียบนั้น นายพลผู้อยู่เงียบๆได้รับความยกย่องจากนักการทหารเพราะเหตุไรกัน เพราะในความเงียบนั้นฮินเดนบรูกกำลังถือแส้ไฟฟ้า จี้ให้หมียักษ์ตัวหนึ่งหมอบนิ่งอยู่ กองทัพที่แปดตรึงแนวรบด้านตะวันออกของรัสเซียไว้เป็นอย่างวางใจได้แน่ที่สุด ซึ่งผลของมัน บันดาลให้เจ็ดกองทัพของเยอรมนีรุกเข้าไปทางด้านตะวันตกโดยปราศจากความวิตกกังวล บัดนี้ เราก็ได้ตัวอย่างที่แท้จริงของเรื่องที่จะพูดกันถึงจิวยี่แล้ว ในระหว่างที่ซุนเซ็ก เที่ยวราวีหัวเมืองเอกโทตรีจัตวาร่วมร้อยหัวเมืองในแคว้นหวูนั้น จิวยี่ไปเข้ากลีบเมฆจะที่ไหน นอกจากตอนต้นแล้วจึงไม่เห็นชื่อว่า มีส่วนช่วยซุนเซ็กรบเลย หนังสือสามก๊กให้ความรู้แต่เพียงว่า ระหว่างที่ซุนเซ็กควบม้าฝุ่นตลบอยู่ในสนามรบนั้น จิวยี่คุมกำลังส่วนหนึ่งไปตระเวนด่านและตั้งกองบัญชาการอยู่ณปากิ๋ว ถามว่าอะไรเล่าคือปากิ๋ว อยู่ที่ไหนสำคัญอย่างไร ก็ต้องตอบว่า ปากิ๋วคือตำบลยุทธศาสตร์สำคัญยิ่ง ตั้งอยู่ปลายแคว้นหวูทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือ ในครั้งนั้น เล่าปี่ยังไม่เป็นเนื้อเป็นตัวอะไรขึ้นมา คนใหญ่คนโตที่ชิงชัยกันอยู่ระหว่างนั้นซึ่งนับว่าเป็นอันตรายแก่แคว้นหวู ก็มีแต่โจโฉด้านเหนือ แต่โจโฉก็ยังอยู่ไกลไม่ใกล้ชิดเหมือนหนึ่งว่า จะเอาปลายดาบเคาะประตูบ้านได้สะดวกอยู่ทุกๆชั่วโมงเท่ากับเล่าเปียวผู้ครองเมืองเกงจิ๋ว เล่าเปียวเป็นมหาภัยที่ร้ายแรงมาก ซุนเกียนพ่อของซุนเซ็ก ก่อร่างตั้งแคว้นไม่สำเร็จจนกระทั่งถึงเสียชีวิต ก็เพราะน้ำมือเล่าเปียวนี่เอง ซุนเซ็กได้บทเรียนมาจากความตายของพ่อ เพราะฉะนั้น การจะสร้างตัวให้สำเร็จ ความสำคัญก็อยู่ที่ จะต้องกำจัดมิให้เล่าเปียวเข้ายุ่มย่ามกับกิจการของตัวเสียให้ได้โดยเด็ดขาดทีเดียว ปากิ๋วเป็นจุดเดียวที่จะตั้งรับ และยันเล่าเปียวมิให้รุกล้ำเข้ามาในแคว้นหวูได้ ฉะนั้นการที่จิวยี่ไปรักษาปากิ๋ว ก็คือไปสกัดเล่าเปียวมิให้ลุกขึ้นมาก่อกวน กีดขวางแผนการอันยิ่งใหญ่ของซุนเซ็กนั่นเอง ยิ่งกว่านั้นเมื่อปากิ๋วอยู่ตะวันตกเฉียงเหนือ ก็แปลว่านอกจากจะสกัดเล่าเปียวศัตรูนัมเบอร์หนึ่งแล้ว จิวยี่ก็ยังมีภาระที่จะสกัดโจโฉศัตรูนัมเบอร์สองด้วย เมื่อเราดูงานของจิวยี่โดยเปิดเผยเข้าไปถึงเบื้องหลังของตัวหนังสือแล้ว เราก็จะเห็นกันว่า ภาระของเจ้าหนุ่มผู้นี้มิใช่สิ่งเล็กน้อยเลยชัยชนะของเจ็ดนายพล มีส่วนของฮินเดนบรูค เป็นกำลังสนับสนุนฉันใด ความสำเร็จของซุนเซ็ก เราก็ควรจะต้องให้ความยุติธรรมแก่จิวยี่ฉันนั้น ความลุล่วงของการสถาปนาแคว้นหวูนี้ ใครจะเห็นอย่างไรก็ตาม และจะถูกหรือไม่ก็ตาม บุคคลผู้อยู่ในฐานะวณิพกผู้หนึ่ง ก็พอใจที่จะยืนยันในความคิดเห็นที่ว่า อย่างน้อยที่สุด จิวยี่ก็ได้มีส่วนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของซุนเซ็กเลย